ผัดแล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิงหางดอกบั้งไฟนะครับผม ดอกไม้เงินแม่นบ่ครับ ทีมงานดอกไม้เงินนะครับผม นะครับผมทีมงานดอกไม้เงินนะครับผม เป็นบั้งแรกของปีวะครับ
แมนแมนแมน
เป็นบั้งแรก เป็นบั้งแรกของค่ายนะครับผม สถิติไม่เคยแพ้ใครเพราะว่าเพิ่งออกบั้งแรกนะครับผม <laughs> จะยังรักษาสถิติได้หรือไม่มารอรุ้นรอเชียร์ไปกับดอกไม้เงิน เชียร์สนุกเชียร์เร้าใจมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับดอกไม้เงินรับรองหวานจีเลียบ ดูครับหางบั้งไฟไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ดูนะครับหาง สวยงามเหลือเกินสีชมพูอองตองอองลองเด้อน้องนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์ครับ
เพราะว่าเจ้าของบั้งไฟเพิ่นมักสีชมพู
ว้าวว้าวบ่ธรรมดาครับเจ้าของบั้งไฟมักสีชมพูนะครับ
แม่นครับ เพิ่นมักสีหวานๆนะ
โอ้ยหวานเจี๊ยบมันวะ
แม่น กินหวานๆเพิ่นว่า
กินหวานๆครับ ราคาน่าสิ78หรือ8เที่ยงมันวะ
โอ้ยบ่ปานนั้นบั้งแรก
บ่ปานนั้น67 67
บั้งแรกบ่น่าสิถึงปานนั้น
บ่ถึงปานนั้นมันวะ
แม่น
ได้คิว6บ่ครับอาจารย์
แม่นครับ
โอ้คิว6มารอลุ้นรอเชียร์ครับมื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านคำม่วงนะครับตำบลย่ออำเภอมหาชนะเอ้ยอำเภอคำเขื่อนแก้วครับโอ้ไปไกลเลยนะครับจังหวัดยโสธรนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ